มาถึงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมกับช่วงคนจะรวยช่วยไม่ได้ค่ะ ตามติดกันต่อกับธุรกิจที่กำลังมาแรงในพศนี้ ธุรกิจตู้เติมน้ำมัน ภายใต้แบรนด์ aussieoil นะคะ ต้อนรับคุณสมโชคเดชะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท aussieoil จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่สมโชค
รอบ
ครับ
ครับ
ที่แล้วที่มารายการของเรา
เป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับ
อยากรู้ feedback มากขอความจริงเลยค่ะพี่สมโชค
ก็มีคนสนใจอย่างมากนะฮะแล้วก็โทรมาสั่งซื้อกันเยอะมากทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ ปิดการขายได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs>
ไปส่ง
วัน
ดีใจตรงนี้แหละ
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้ดีใจด้วยนะวันนี้ก็แสดงว่าจะมาตอกย้ำ
ใช่ครับ
ว่าการลงทุนใน aussieoil เนี่ยมันได้ผลจริงๆได้ผลยังไงบ้างครับพี่
ใช่ครับ ก็คนซื้อไปก็ขายน้ำมันก็มีกำไรก็มีรายได้ทุกวัน
ครับ
นะครับปล่อยให้ตู้ทำเงินให้24 ชั่วโมงครับ
นะคะทีนี้ครั้งที่แล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ชมนะคะครั้งนี้ถ้าคุณเปิดมาเจอ
ครับ
ครับ
เนี่ยคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาย้ำเพิ่มเติมดีกว่าแผนการลงทุนถ้าอยากลงทุนกับ aussieoil แผนรูปแบบธุรกิจเป็นยังไงคะพี่สมโชค
ครับผมก็สามารถซื้อตู้เนี่ยนะฮะไปทำเงินได้หน้าบ้านนะฮะตู้หนึ่งก็ประมาณ 79,000 บาท
ค่ะ
นะฮะก็มีทั้งสองรูปแบบคุณจะซื้อไปบริหารเองก็ได้หรือจะให้บริษัทบริหารให้ก็ได้ แล้วก็บริหารการส่งน้ำมันการเก็บเงินนะฮะทำให้ทุกอย่างแล้วก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรกันลิตรละ1 บาท
ค่ะนะคะซึ่งน้ำมันของบริษัท
ครับ
aussieoil ของเราเป็นน้ำมันประเภทไหนยังไงคะ
ของเรามีน้ำมันทั้งประเภทแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95แล้วก็น้ำมันดีเซล
ครับ
B7 ครับ
ค่ะซึ่งก็ใช้กับเครื่องยนต์ก็ได้
ใช่
ใช่
ใช้
เครื่องยนต์
ครับ
กับการเกษตร
ครับ
ก็ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
เป้าหมายหลักๆครับผมที่แบบว่าเหมาะสมในการลงทุนกับ aussieoil ครับควรจะต้องเป็นกลุ่มไหนหรือว่าพื้นที่เป็นแบบไหนครับพี่สมโชคครับ
ครับ ก็พื้นที่ที่มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์พลุกพล่านนะฮะก็สามารถตู้ไปตั้ง
ครับ
ทำเงินได้นะฮะก็ดูว่าทุนชุมชนกองทุนหมู่บ้านหรือกลุ่มเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ลักษณะของตู้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพอันนี้คือตัวตู้เลยนะคะ
เนี่ยอันนี้เป็นตู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งพี่สมโชคบอกว่ามีการผลิตในบ้านเรานั่นแหละมาตั้งแต่ปีไหนนะคะที่โรงงานที่เราผลิตมา
ใช่ครับ เราก็ผลิตมาตั้งแต่ปี 49 จนปัจจุบัน
เป็นเจ้าแรกๆเลยเพราะฉะนั้นความมั่นใจที่เราจะใช้ตู้แบบนี้มันมีความปลอดภัยมากแค่ไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ ครับก็มีระบบ safety นะฮะก็ผ่านมาตรฐานของสำนักงานช่างตวงวัด กรมธุรกิจพลังงานนะแล้วก็มีระบบ
ค่ะ
insurance ประกันภัยนะฮะตู้ได้มาตรฐานทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าคือถ้าซื้อไปลงทุนปั๊บคือไปตั้งในชุมชน
ครับ
คนที่อยู่ในชุมชนละแวกนั้นมั่นใจในความปลอดภัยได้
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือเจ้าของเนี่ยจะสามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลาขนาดไหนครับพี่ตู้ละ 70,000 กว่าบาทเนี่ยครับพี่
ครับผมก็ประมาณ1 ปีก็คืนทุนแล้วนะฮะก็มีทั้งสองรูปแบบว่าจะซื้อไปบริหารเองถ้าเกิดทำเลดีเนี่ยประมาณสัก6
ค่ะ
เดือนก็คืนทุนได้นะฮะแต่ถ้าเกิดให้บริษัทบริหารให้เนี่ยบริษัทก็การันตีให้ว่าประมาณสัก1 ปีคืนทุน
ค่ะ
โอ้
โดยกลุ่มที่เขามาลงทุนกับเราค่ะโดยมากเนี่ยทำเลที่ตั้งต่างๆเนี่ยเรามีส่วนในการพิจารณาด้วยไหมคะ
ครับเราก็ดู ว่าทางที่จุดที่ไปตั้งเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังคาเรือน
ค่ะ
นะก็สัก100
ครับ
หลังคาเรือนขึ้นไปเนี่ยถึงจะให้ตั้ง
อ๋อ
นะฮะเพราะหลังคาเรือนนึงก็มีมอเตอร์ไซค์ประมาณสัก2 คัน
ค่ะนะ
อืม
ครับ
คะนี่ไงคุณสนใจอยู่ไงคุณอันแรกคุณต้องดูทำเลก่อนแล้วคุณต้องมาปรึกษาพี่สมโชคก่อนนะว่ามันเหมาะสมที่จะไปตั้งหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ ครั้งที่แล้วจะบอกว่าคือคุณแม่โอ้โหผมสนใจมากแต่ว่าผมไปบอกแม่ว่าไปหาที่มาก่อน
อันนี้
ครับ
จะไปตั้
สำคัญสุด
งหน้าบ้านไม่ได้
นะคะ
สำคัญใช่ไหมฮะ
แล้วอยากรู้ว่าพื้นที่ตรงไหนที่มันยังต้องการอยู่ยังมีความต้องการที่จะเอาตู้ไปวางแล้วได้กำไรอยู่ค่ะ
ครับ
ครับก็
ตอนนี้
demand ก็ทั่วประเทศก็มีเยอะมากฮะทั้งหมด 80,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่ยังเป็นทำเลที่ เกษตรกรยังต้องการน้ำมันที่ห่างไกลปั๊มยังไม่มีปั๊มก็ต้องเป็นพึ่งเป็นตู้ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคไหนครับที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยมันยังสามารถเข้าไปลงทุนได้เพิ่มเติมใส่
ระบุไปเลยได้ไหมคะ
ครับตอนนี้เราก็มีทางภาคใต้นะฮะแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานที่ยังมีพื้นที่ที่ยังกว้างนะฮะ
เข้าไป อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนทางบริษัทเองก็ลงภาคเหนือก็ส่วนใหญ่นะเกือบทุกจังหวัดแล้ว
ค่ะการใช้งานค่ะพี่สมโชคคะมันมีความซับซ้อนยุ่งยากไหมคะใครบ้างที่มาเติมแล้วคนกลุ่มไหนที่มักจะมาเติมเป็นประจำเลย
อืม
ครับก็ใช้งานไม่ยากฮะแค่หยอดเหรียญหยอดแบงก์ก็มีเสียงพูดอัตโนมัติด้วย
ค่ะ ค่ะหยอดเหรียญต่ำสุดได้กี่บาทคะ
10 บาทก็เติมได้ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มีเงิน10 บาทคือไปเจอตู้ aussieoil สามารถเติมน้ำมันได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไปตามปั๊ม10 บาทนี่เด็กปั๊มมองหน้าเลยครับ
ไม่เติมให้ครับอย่างน้อยต้องมี
เราไม่กล้าเข้าอีกรอบเลยใช่ไหม
ต้อง
50 บาทขึ้นไปฮะ
50 บาท
เอ
โอ้
อนะคะ
เหมาะเลยนะฮะ
นี่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังคงต้องการอยู่ภาคใต้อย่างที่คุณสมโชคบอกอันนี้ได้
ภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน
ครับ
เลยนะคะแต่ทีนี้พอเราได้ตู้ไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องของน้ำมันดีกว่า
ครับ
การที่เราจะแบบเติมพอใช้น้ำมันที่เอาใส่เข้าไปอ่ะเราต้องรับผิดชอบยังไงคะผู้ประกอบการเอง
ก็มีทั้งสองรูปแบบว่าอาจจะสั่งซื้อทางบริษัทก็ได้
บริษัทไปส่งให้เลยไหมคะ
ครับ
ใช่ครับบริษัทก็มีเทคโนโลยีใหม่
อ๋อ ค่ะ
นะปัจจุบันเราก็พัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
ค่ะ
เป็น Energy Man Oil Delivery สามารถสั่งซื้อน้ำมันผ่านแอปพลิเคชันเราได้เลย
โอ้
โอ้
ครับ
คือไม่จำเป็นต้องมีตู้ก็ได้หรือ
ไม่ต้องมีตู้ก็ได้
อืม
นะฮะคุณสามารถกดแอปพลิเคชันเราก็จะไปวิ่งไปส่งถึงในสวนท่านเลย
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจมากเลย
อ๋
ใช่ครับ
คือมันโหลดยากไหมครับผมเนี่ยพี่สมโชคครับผม
อ ค่ะ
โหลดไม่ยากฮะแค่พิมพ์ Android และ iOS นะว่า Energy Man นะฮะ
ครับ พิมพ์เข้าไปคำว่า Energy Man
ใช่ครับก็จะสามารถโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะสามารถสั่งซื้อน้ำมันไปส่งให้ตามจุดถึงที่แล้วก็มีระบบแผนที่ Google Map
ครับ
ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะมาถึงเวลาเท่าไหร่นะฮะ
เลิศ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมา
โอ
นี่ทั้งใน้รูปแบบของคนที่มีตู้
ใช่ครับ
อยู่แล้วหรือคนที่ไม่มีตู้แต่คนอยู่ในเรือกสวนไร่นา
ใช่ครับ
ก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้
ใช่ครับ
อืม
ณตอนนี้ maximum ที่เราต้องการค่ะเราอยากได้สักกี่สมาชิกที่อยู่ในแอป
ก็เป้าหมายเราวางไว้เกษตรกรทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
ครับ
1 ล้านคนทั่วประเทศเนี่ยที่จะโหลดแอปพลิเคชันเราจะให้เกษตรกรเป็น
ค่ะ
smart farmer ครับ
อ๋
ครับ
ครับ
โอ้ก็คือสั่งจาก
อ
aussieoil ได้เลยแล้วก็จะไปส่งมีขั้นต่ำไหมครับเวลาสั่งจากทางแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ ก็เราจะไปส่งตั้งแต่20 ลิตรขึ้นไป
โอ้ก็ไม่
เป็นถังแกลลอน20 ลิตร
โอ้ก็ไม่เยอะนะโอ้20
ครับ
ลิตรก็ส่งได้เลย
20ก็ส่งฮะ
คือครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วเป็นการสร้างงานให้กับคนในชุมชนอีกนะเพราะว่าเรามีอะไรเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปส่งถึงที่เลย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะตัวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถโหลดได้ทั้ง
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
iOS และ Android
Android
Android ครับ
เลยนะคะโหลดตอนนี้ก็ได้เลย
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดหนูซื้อบ่อยๆหนูจะได้อะไรล่ะ
ก็เราจะมีคะแนนสะสมแต้ม
โอ้ดีตรงนี้
นะคะแนนสะสมแต้มให้แล้วก็ราคานี้ก็จะถูกกว่าหน้าปั๊มทั่วไปเนี่ยลิตรละ40
นี่
ตังค์
อุ๊ย
โอ้โห
สำคัญตรงนี้พี่น้องเกษตรกรฟังไว้นะฮะคือถ้าสั่งจากทางด้านของ aussieoil เนี่ย
ครับ
จะถูกกว่าในปั๊มน้ำมันเนี่ยลิตรละ40 สตางค์เลย
ใช่ครับ
มันเลิศมาก
โอ้ถ้าซื้อเยอะก็ประหยัดเยอะอีก
ใช่ครับ
โอ้ดีตรงนี้
นี่แล้วคุณซื้อบ่อยคุณยังได้สะสมแต้มอีกเผลอๆเนี่ยคุณอาจจะได้น้ำมันฟรีช่วงปลายปีก็ได
สมแต้มอีกโอ้
ใช้่
แน
นั่นน่ะสิครับ
ครับ
่
นั่นน่ะสิครับโอ้น่าสนใจละ
ไหนๆวันนี้มาคัมภีร์วิถีรวยแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านครั้งที่แล้วอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจครั้งนี้จะตัดสินใจแล้ว
ครับ
ครับ
พี่สมโชคคะมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนรายการไหมคะ
ครับถ้าเป็นแฟนรายการคัมภีร์วิถีรวยเนี่ยเราโปรโมชั่นลด 5,000 บาททันที
จาก 79,000 เหลือ
74,000 ครับ
74,000 โอ้ลดไปเยอะมากเลยนะฮะ
74,000
ครับ
โอ้มีจำกัดสายไหมครับว่าจะต้องแบบมีแค่กี่สาย10 สาย20 สายครับผม
ครับก็เรารับแค่30สายเท่านั้น
ครับ
ครับ
โอ้ใครที่สนใจก็รีบเลยนะครับรีบตัดสินใจเพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มากันบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะการลงทุนนี้มันจะเริ่มตอบโจทย์ในเรื่องของการลงทุนไปนะ
ฮะโอ้โหลดเยอะด้วย
ครับ
คะสักกี่ปีคะ
ครับก็ทำเลดีก็ประมาณสัก6 เดือนนะฮะ
6 เดือน
ถ้าเกิดทำเลธรรมดาบริษัทบริหารให้เนี่ย2
คืนทุน
ปีคืนทุน
เป็นการลงทุนแบบยาวๆเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะพี่สมโชค
ย้ำอีกทีครับย้ำเลยฮะเบอร์โทรอีกทีครับ
ก็สามารถโทร ครับสามารถโทรมาที่เบอร์ call center นะฮะ02นะครับ114 7334นะฮะหรือ add ไลน์นะครับ @aussieoil ครับ
ค่ะนะคะ
ที่เราเห็นอยู่หน้าจอใครจดไม่ทันใครไม่มองไม่เห็นเนี่ยแคปหน้าจอไว้ได้เลยถ่ายหน้าจอไว้แล้วก็ติดต่อมา
ใช่ครับ ครับ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการแบบว่าบริการเรื่องน้ำมันด้วยและเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพเราการันตีด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ให้กำลังใจและเชิญชวนอีกนิดได้ไหมคะเผื่อใครกำลังลังเลอยู่ตอนนี้พร้อมลงทุนได้เลย
ครับ ครับ ก็ขอเชิญชวนนะฮะผู้ที่สนใจลงทุนธุรกิจพลังงานนะครับเป็นธุรกิจน้ำมันนะฮะใช้แล้วก็ต้องใช้อีกนะซื้อแล้วก็ซื้อซ้ำอีกนะครับก็ช่วงโควิดว่างงานไม่มีรายได้ก็มาทำธุรกิจน้ำมันกับ aussieoil นะครับขอบคุณครับ
มานะรับรองว่า
นี่
ได้ผลตอบแทนกลับมาคุ้มค่างดงามแน่นอน
แบบยาวๆอ่ะคุณคือคนที่พร้อมสำหรับการลงทุนเชื่อว่าธุรกิจนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์นะคะนอกเหนือจากการลงทุนประเภทอื่นๆแล้วอย่างน้ำมันเนาะพี่เนาะมันใช้กันทุกวันมันใช้
ใช่ ครับ ใช่
ใช่
ตราบใด
กันบ่อยๆ
ครับ
ที่เรายังต้องใช้รถนะโอ้ใช้เครื่องมือการเกษตรมันต้องใช้น้ำมันอ่ะ
และ ใช่ ใช่แบบจะสูบน้ำเข้าพื้นที่เกษตรเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันและยิ่งเดี๋ยวหน้าแล้งมาอีกต้องใช้น้ำมันเยอะขนาดไหน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่
มากกว่าเดิม1 เท่าครับ
โอ้โหค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะขอให้ aussieoil ไว้พิจารณาอยู่ในดวงใจนะครับ
ใช่แล้ว
ครับ
ผมรับรอง
เดี๋ยวรอบหน้านะ เอาตู้มาเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาตู้มาเลยเหรอ
ฉันอยากเห็นของจริงไหมเอา
ใช่ครับ
โอ้โห
มาเลยนะ
ครับเดี๋ยวขน
ได้เลยได้เลย
พี่สมโชค
ตู้มาโชว์เลยครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมจะรอนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่สมโชคมากนะครับผม
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมา CF สินค้ากันส่วนจะเป็นอะไรช่วงหน้ารอ